สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพิชญ์พาเที่ยวมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สายเดินทางสายท่องเที่ยวเฮนะคะ วันนี้กรมทางหลวงได้เปิดทดลองใช้ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะคะ หรือ M6 สายบางปะอิน นครราชสีมาช่วงปากช่องสีคิ้ว บริเวณผ่านอ่างเก็บน้ำลำตะคองให้ประชาชนได้ใช้ฟรี โดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งเดิมกำหนดจะเป็นวันที่ 9 ถึง 19 เมษายน 2564 นะคะ แต่ว่าได้เลื่อนมาเปิดเร็วขึ้นเป็นวันที่ 7 เมษายน 2564 ค่ะ โดยจะเริ่มต้นทางเข้าบริเวณทางเบี่ยงบนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพประมาณกิโลเมตรที่ 65 และไปสิ้นสุดทางออกที่ทางหลวงหมายเลข 201 ประมาณกิโลเมตร 5 รวมระยะทาง 35.75 กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นการระบายรถและบรรเทาปัญหาการจราจรในเส้นทางไปและกลับภาคอีสานนะคะ โดยจะเปิดการจราจรในทิศทางเดียว อันนี้นะคะจะอนุญาตให้ใช้เฉพาะรถยนต์4ล้อเท่านั้นนะคะ และจะไม่อนุญาตให้ประชาชนหยุดถ่ายรูปนะคะ เพื่อเป็นการ อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ เดินทางไปแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย